ฝูงบินมาทำรังที่แฮนด์รถมอเตอร์ไซค์เชื่อว่ามาให้โชค ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่สมพร Channel YouTube ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้เราด้วยครับ สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้แอดนำเรื่องราวเกี่ยวกับนะครับผึ้งนะครับมาทำรังที่แฮนด์รถมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับ และจากการโพสต์ลง TikTok นะครับดังกล่าวก็มีสมาชิกไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยนะครับ หมายเลขทะเบียนรถคันนี้นะครับ 4792 นะครับ ก็ถือว่าเลขที่สวยเลยทีเดียวนะครับ 92 นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ มีโชคในงวดต่อไปนะครับแอดก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเช่นเดิมนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามฝากดันให้จนถึง 20,000 ซับนะครับ ให้เร็วๆนะครับ ทุกท่านแอดจะไม่ลืมบุญคุณทุกท่านเลย สนับสนุนช่องแอดตลอดนะครับ สวัสดีครับ